สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ 9:17 นาทีบรรยากาศวันฝนตกปรอยๆบรรยากาศที่ว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนตกเป็นหย่อมๆหลายพื้นที่ที่อุบลราชธานีตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ30 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มี ฝนตกเป็นหย่อมๆ แต่อยู่ที่โกดังตอนนี้ก็ถือว่าตกแรงมากครับตอนนี้ เตรียมประกอบอีกหนึ่งเซตนะครับมี8x8 2ชุดนะครับแล้วก็มี12x12 นะวันนี้ที่รอส่งมอบลูกค้านี่ครับนี่ก็เป็นรุ่น ลำโพงคอม50ลำโพงเป็น600 วัตต์วันนี้ครับลูกค้าสั่งจองมามี 8x8 ดอกค้ำ12 นิ้ว นะครับ เราส่งมอบแล้วก็ตู้ซับเบสอุปกรณ์ต่างๆครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันนะครับ ครับ ML อุปกรณ์ชุดตู้ชุดลำโพงต่างๆก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องระเบิดนะตัวนี้ขึ้นวางข้างบนนะวางข้างบนเลยตัวนี้ ผมจะได้เตรียมแพ็คไม่ต้องระเบิดตัวนี้ ไม่ต้องระเบิดกล่องเลยจะพับขึ้นวางข้างบนเลย ถึงท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างๆของทางร้านนะครับนี่ครับลำโพงมอนิเตอร์ เตรียมส่งมอบประตู sub bass เป็นเทอร์โบ18 นิ้วดอกลำโพง i4X โครงหล่อ อุปกรณ์ต่างๆครับชุดตู้ชุดเครื่องเสียงต่างๆฝากติดตามกันแล้วกันนะบรรยากาศช่วง เช้าๆฝนตกปรอยๆครับวันนี้ sub bass 18 นิ้วนะครับนี่ใส่ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ กำลังประกอบกันสดกัน ฝั่งข้างในก็กำลังเตรียมประกอบอุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงครับ ชุดตู้ลำโพงต่างๆครับข้างในก็เตรียม ระบบสายลิงก์ระบบสายสัญญาณอุปกรณ์ power amp เดี๋ยวทยอยส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามานะวันนี้ เดี๋ยว sub bass ตัวนี้10 นิ้ว 8x8 ครับใส่ตะแกรงปั๊มเตรียมส่งมอบ นี่ก็เป็น 8x8 นี่ใส่ตะแกรงปั๊มโรงงานก็สวยมาอีกหนึ่งแบบครับตัวนี้ นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ชุดตู้ชุดลำโพง อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ชุดเครื่องเสียงยามเช้า ตัวนี้ไปประกอบตรงนี้ก็ได้มันไม่ได้เปิดตรงนี้ยกประกอบนี่ก็ได้ อุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ลากออกมาตรงนี้ก็ได้ครับนี่ ทั้งสองยก ออกมาข้างนอกก็ได้ประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวทยอยส่งมอบตรงนี้ก็ได้ 0856313001 นะครับ เตรียมอุปกรณ์ชุดเครื่องชุดหัวเครื่องอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆฝากติดตามโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับวันฝนตกวันนี้ที่ว่าอากาศเย็นสบายครับวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ตอนนี้ครับ สวัสดียามเช้าท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆแผ่นดินไหวตู้พร้อมดอกเทอร์โบพร้อมดอก 5,500 นะครับ 5,550 บาทนี่ประมาณนี้เทอร์โบพร้อมดอก โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะหลังจากมีนาก็จะมีการปรับเรื่องราคาวัตถุดิบต่างๆแต่ตอนนี้เราประคับประคองราคาให้ได้ถูกที่สุดนะครับแล้วก็ให้ราคาไม่สูงเกินไปให้ลูกค้าทุกท่านสามารถ เลือกสรรเลือกหาได้ครับตอนนี้ สวัสดียามเช้าท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะอุปกรณ์ต่างๆรันกันแต่เช้าวันนี้ นะ 9:21 น.นะครับ โปรโมชั่นมากมาย ชุดเครื่องเสียง งานฟิลเตอร์ต่างๆเราจะประกอบสดๆทุกวันนะครับอัปเดตสินค้า อุปกรณ์ต่างๆ ประกอบเพจ อุปกรณ์ตะแกรง ทุกวันนะครับนี่ครับ มีโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันทุกวันนะครับทุกท่านที่สนใจสั่งจองก็สอบถามตามโปรโมชั่นเลยนะครับที่รายการที่ 0856313001 092 756 6497 นะครับ สวัสดียามเช้าท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมผ่าน Facebook Live นะครับ นี้8x8 กับ 8x8 นะ 8x8 ก็จะมี MT 8 MT 4008 1 แท่นมีMT 4004 1 แท่น4 Channel ครับแล้วก็มี cross มี EQ ไมลอยจูนขึ้นได้ แล้วก็ปลั๊กไฟมีโวลต์ mix 16 Channel นะครับแล้วก็มี cross 1ตัว แล้วก็ sub bass ทั้งหมด8ใบแล้วก็ตู้แผนทั้งหมด8ใบนะครับระบบสาย15เมตรถ้าเป็น8x8 ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาชมกันตัวนี้ลูกค้าตัวนี้เพิ่มพิเศษนี่ครับเลย ใส่ 9,200 ตัวนี้
ครับตัวนี้ใส่9,200ครับผม
ใส่ 9,200 นี่ตัวนี้มีตัวนี้
ครับผม
4,800
ครับตัวนี้มี4,800ครับ
4,800 แล้วก็ 4,400 ก็แล้วทับ
ครับผม
ข้างละเซตครับข้างละเซต ท่านด้วยนะครับฝั่งนู้นก็เป็นมือสองนะฝั่งนู้นโกดังที่เป็นมือสอง ด้านหน้าเป็นมือหนึ่งทั้งหมดครับด้านหน้าครับ นี่ครับอัปเดตทุกวันนี่ครับนี่ 9:22 น.นะครับกับวันที่ 16 มีนาคมวันแห่งความระทึกวันแห่งความตื่นเต้นนะครับวันแห่งความตื่นเต้นวันแห่งความที่ว่าหลายท่านนี้เสี่ยงดวงวัดดวงครับวันนี้ ท่านไหนที่เป็นท่านที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่ ไม่โชคดีรอบนี้ก็รอบหน้าว่ากันใหม่นะครับ <laughs> มีให้ตื่นเต้นตลอดครับวันที่ 16 และวันที่ 1 นะครับ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับวันนี้ 9:22 น.ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ 085 631 3001 ยังเป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมจะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เป็นเบอร์ต่างๆของทางร้านที่เราอัปเดตให้ชมกันต่างๆครับและโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันทุกวันครับท่านที่สนใจก็สั่งจองตามโปรโมชั่นของทางร้านที่เพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอนะครับอุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอรับชมคลิปก่อนใครกับโปรโมชั่นพิเศษใหม่ๆให้ได้ชมกันครับวันนี้เนี่ยเป็นชุดอันนี้เซตเป็นเซตมี8x8 16x16 แล้วก็ 8x8 2 เซตนะครับ นี่ปลั๊กโหลดถอดเอาแต่หัวปลั๊กมายิงเลยนะหัวท้ายครับหัวท้าย
ครับผม
นะขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับขอบคุณทุกการติดตามท่านที่สนใจก็สั่งจองตาม ที่เบอร์เพจครับ ตู้ TD1 นะครับ4ใบ 7,999 บาทจะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ4ใบตู้เปล่านะถ้าตู้พร้อมดอกก็ 3,499 บาท นะครับถ้าสั่ง4ใบ โปรโมชั่นพิเศษ 13,400 บาทตู้พร้อมดอกนะครับจะเป็นรุ่น TD1 ท่านที่สนใจก็สั่งจองตามโปรโมชั่นต่างๆเลยนะครับ TD1 พร้อมดอกก็4ใบ 13,400 บาทตู้พร้อมใช้งานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ2565อัปเดตทุกโปรโมชั่นอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกนาทีที่อุบลราชธานียามเช้าวันนี้นะครับกับวันพุธที่ 16 มีนาคมนะฮะ 9:25 น.โปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างของชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีอัปเดตทุกวันขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับสวัสดีครับ